ขนมที่ร้านนะคะ ถ้าสังเกตก็จะมีแบบว่าลายต่างๆ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยก็จะอัปเดตตามเทรนด์ด้วยนะคะ เหตุเกิดจากนี่ค่ะ น้องลินของเรานะคะ เก่งทางด้านศิลปะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ส้มค่ะ เจ้าของร้าน Kanom Horjia ค่ะ
ลินค่ะเจ้าของร้าน Kanom Horjia ค่ะ
ก็ที่มานะคะของร้าน Kanom Horjia เนี่ยต้องบอกเลยว่าก็คือเกิดจากการที่ work from home เนาะเราอยากจะมีรายได้เสริมค่ะ เราก็เลยไปเรียนทำขนมมาด้วยกันนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ โดยที่ออกมาเป็นเนี่ยค่ะ น้องหมีโคโค่แบร์นะคะ สูตรลับเฉพาะของ Kanom Horjia ค่ะ ซึ่งไส้ของเราเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าเป็นไส้ครีมช็อกโกแลตที่ไม่เหมือนใครเป็นสูตรลับเฉพาะของร้านค่ะ ขนมที่ร้านนะคะ ถ้าสังเกตก็จะมีแบบว่าลายต่างๆ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยก็จะอัปเดตตามเทรนด์ด้วยนะคะ เหตุเกิดจากนี่ค่ะ น้องลินของเรานะคะ เก่งทางด้านศิลปะนะคะ น้องลินเขาก็เลยจะแบบว่ามีไอเดียในการแบบว่าวาดน้องหมีน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ
ค่ะก็ไอเดียที่ได้ มาวาดรูปหมีน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะก็เกิดจากว่าเป็นคนชอบวาดรูปนะคะแล้วก็ เข้าไปดูตามเว็บไซต์ต่างๆแล้วก็เห็นอะไรที่น่ารักน่ารักก็เอามาใส่ให้น้องหมีเนี่ยนะคะ
และในเรื่องของการตกแต่งนะคะ บอกเลยว่าเชื่อมือนะคะ น้องลินได้เลย
ค่ะก็สำหรับใครที่ อยากจะได้หมีรุ่นพิเศษนะคะอย่างเช่นมีเทศกาลงานวันเกิดนะคะอยากจะให้ ลินเขียนชื่อลงไปแบบนี้นะคะเขียนชื่ออย่างนี้ค่ะว่าอยากจะให้น้องหมีเป็นของขวัญกับใครนะคะอยากจะเขียนชื่อคนนั้นลงไปนะคะก็สามารถออเดอร์มาได้เลยนะคะรับรองค่ะว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ อย่างที่ผ่านมานะคะก็จะมีเซตวันแม่นะคะที่เป็นน้องหมี เป็นคุณแม่แล้วก็มีลูกหมีตัวเล็กๆอยู่ด้วยแล้วก็ยังมีเซตไหว้พระจันทร์นะคะที่เป็นน้องหมีชุดจีนนะคะแล้วก็ ที่ล่าสุดก็คือ น้องหมีพระไพวันนะคะที่เป็น พศนะคะ เป็นเคสพศค่ะ
Target ของลูกค้าร้านเรานะคะ ก็มีตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้ใหญ่เลยค่ะ ตอนแรกนะคะที่เป็นแบบว่าซีรีส์น้องๆแต่งตัวน่ารักแบบนี้ลูกค้าก็จะเป็นแบบเด็กๆเนาะนะคะคุณพ่อคุณแม่เห็นแล้วเนี่ยก็อยากจะซื้อไปเช่นแบบว่างานวันเกิด Happy Birthday เพราะว่าเราสามารถแบบเขียนชื่อบนตัวน้องได้นะคะ อยากที่จะแบบว่าให้ทางร้านเขียนชื่อ Happy Birthday หรือว่าเขียนความหมายอะไรเนี่ยคือแบบทางร้านสามารถเขียนให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย target ก็จะเป็นเด็กๆนะคะ รวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่นะคะ แต่ตอนนี้ค่ะวัยรุ่นก็เริ่มเข้ามา เพราะว่าเราเกาะกระแส ไม่ว่าตอนนี้กระแสอะไรกำลังฮิตอยู่นะคะ ทางร้านของเราก็จะแบบเกาะนะคะให้เหนียวแน่นหนึบเลย เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกค่ะลูกค้าก็เลยค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยทีเดียวค่ะ อย่างกระแสนะคะพศที่พระมหาไพวันเนี่ยได้กรุณาช่วยโพสต์ให้นะคะทำให้ร้าน Kanom Horjia ของเราค่ะ มีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นแบบเกินคาดมากๆเลยนะคะ และเนื่องจากทางร้านนะคะใช้ระบบขนส่งแบบขนส่งเย็นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่น้องๆเนี่ยไปถึงมือของลูกค้าแล้วนะคะ ลูกค้าก็จะได้น้องที่แบบน่ารักสภาพครบถ้วนนะคะไม่มีการแบบจมูกหลุดหรือว่าแบบแว่นตาพังอะไรแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย feedback คือแบบดีมากๆเลยนะคะ ลูกค้าก็จะเกิดความประทับใจ เพราะว่าสามารถที่จะถ่ายรูปนะคะ ลงโซเชียลได้ หรือเวลาเนี่ยให้เป็นของขวัญนะคะ คนรับก็จะแบบว่าถูกใจน่ารักหลาย ๆ คนก็จะบอกว่ากินไม่ลงเนาะพอได้ปุ๊บเนี่ยไม่รู้ว่าจะแบบอุ๊ยไม่กล้ากินหัว ไม่กล้ากินตัว ไม่กล้ากินแขน ไม่กล้ากินขาอะไรแบบนี้นะคะ และนอกจาก Coco Bear The Series ของทางร้านแล้วนะคะ ก็ยังมีชีสทาร์ตสับปะรดด้วยนะคะ ตัวนั้นก็คือแบบว่าได้รับ feedback เนาะแบบดีมากๆเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราก็ทำตามคอลเลกชันเหมือนกันนะคะ แล้วก็ในอนาคตค่ะ ถ้าลูกค้าเรายังแบบว่ามากมายขนาดนี้เหนียวแน่นหนึบขนาดนี้เราก็อาจจะขยายเนาะเวลานะคะทำเพิ่มเปิดรอบรับออเดอร์เพิ่มนะคะ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยเราอยากจะมีแบบว่าร้านนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะคอนเซปต์ของร้าน Kanom Horjia นะคะ ก็คืออร่อยนะคะหอเจี๊ยะสมชื่อเลยนะคะ แล้วก็เน้นธีมน่ารักเนาะนะคะอย่างนี้เห็นไหมคะเราก็จะมีแบบว่ากิมมิกเนาะมีการใส่ชุดเน้นน่ารักนะคะ ยังไงก็ขอฝากร้าน Kanom Horjia เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สามารถติดตามร้านขนมของเราได้ที่เพจ Facebook Kanom Horjia หรือว่าสามารถ add ไลน์ @Kanom Horjia ได้เลยค่ะ